มีสติรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนและความหมายคืออะไรกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันน่าจะทำให้เห็นสติ นะว่าเรามองเห็นอะไรอยู่ณปัจจุบัน A Verse for a Night ก็คือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าบทกวีที่ว่าเราเล่าให้ฟังกันตอนกลางคืน พูดถึงวิวัฒนาการของ มนุษย์แล้วก็ของสิ่งมีชีวิตอันอื่นที่ว่าอยู่นอกเหนือไปจากมนุษย์ ตอนนี้เนี่ยก็ทำ เซรามิกส์นะครับก็คือว่าทำดินเผา แล้วก็ทำประติมากรรมที่ว่าเป็นเหล็กก็คือว่าเป็นแบบพวกสำริดพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ยคือว่าเก็บของที่ดีที่สุดเป็นที่ในความฝันอย่างสูงสุดอันหนึ่งในเมืองไทยนะครับวัตถุโบราณที่ว่าขุดค้นพบที่เก่าที่สุดอันหนึ่งของภูมิภาคเนี่ยครับก็คือว่าเป็นที่บ้านเชียงแล้วเริ่มงานชิ้นแรกเนี่ยก็คือว่าเป็นภาชนะไหแล้วก็เป็นเขาควาย ก็เริ่มมาจากตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆไล่ว่าเป็นเรื่องของวัสดุเป็นเรื่องของมือเป็นเรื่องของวิวัฒนาการว่ามือนี่เองแหละที่ว่าแบบว่าที่ว่าต่อกันติดนะครับในความเป็นคนทำให้เรากับเขา อยู่ในเวลาเดียวกัน คนที่เขามาดูเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นคนที่ว่าเอามาผูกกันแล้วก็สร้างประโยคของเขาขึ้นมาไอ้ปฏิสัมพันธ์ตรงนี้เองที่ว่าที่งานศิลปะเนี่ยมันสามารถที่ว่าจะผูกกับ คนดูได้
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน